สูตรเนี่ยคือของแม่นางเลยก็คือเป็น local คนจันทร์เลยเป็น
ใช่ค่ะแม่เป็นคนจันท์
พื้นบ้านมากๆ
มิวแนะนำเหมือนกันว่ามีเพื่อนทำฟาร์มไข่ปลูกไข่เอง
ต้มส้มปลาโฉมงามจริงๆมันสามารถใส่อะไรก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดให้กินอร่อยนะต้องกินกับปลาโฉมงาม
อันนี้ดีกว่า
แล้วก็กะปิ
อันนี้อันนี้อัน
อันนี้คือ
ใช่
นี้
น่าสนใจมาก ข้าวสีดำครับทุกคน
อันนี้ ข้าวผัดหมึกน้ำดำเป็นเมนู creator เป็น signature ก็คือคิดเอง
My sister, life opening for your eyes. My sister.
大家好，今天我带你们来ฉุย餐厅，在จันทบุรี的。那如果你们有机会来จันทบุรี，一定要来这个餐厅试试看哦。
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฉุยครับ จันทบุรีครับ <laughs> ไปซิสเตอร์ เมื่อกี้แปลถูกปะ
แปลถูกก็คือ สวัสดีทุกคนนะคะถ้าใครมีโอกาสได้มาจันทบุรีก็อยากจะแนะนำร้านอาหารร้านนี้นะคะ คือร้านฉุยนั่นเองนะคะ เป็นร้านอาหารแบบว่าเรียกว่าเป็นชื่อดังของเขาเลยเนาะเออก็ใครมีโอกาสมาก็มาที่นี่
อืม โอ้ดูแบบรายการจริงจังเว้ย จันทบุรีครับ มีอาหารที่เรียกได้ว่า signature
เออ signature
ชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างจะออร์แกนิก เพราะว่าเป็นอาหารที่มาจากสวนที่บ้านเขาเอง
ใช่สถานที่บ้านเขาเอง
เป็น ผักที่ปลอดสารพิษนะครับ เข้าไปดูว่าวันนี้มีอะไรกินบ้างไปทุกคน My sister My sister
โอเคค่ะพี่อัพก็คือวันนี้มันพี่อัพพาหนูเที่ยวตราดแล้วทีเนี้ยพอดีเพื่อนหนูคนนี้ชื่ออิง
ครับ นา
พอดี มีร้านอาหารอยู่ที่จันทบุรีพอดีก็ระหว่างทางกลับกรุงเทพ
นี่เหรอเจ้าของร้านสวยนี่คนนี้เลยเหรอ
ใช่คนนี้เลย
โอ้ โห
สวัสดีค่ะ
คนนี้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็คือก็เลยแบบว่าเออแวะพามาทานอาหารร้านนางหน่อยเพราะว่านางเคยบอกมานานแล้วว่าแบบคอนเซ็ปต์ของร้านนางก็คือผักออร์แกนิกแล้วก็มีฟาร์มไข่เออมีฟาร์มไก่ไม่ใช่ฟาร์มไข่
ฟาร์มไก่ฟาร์มไก่
เออฟาร์มไก่
เป็นฟาร์มไก่แล้วก็มีไข่ด้วยไงที่มีไข่เออ
เออฟาร์มไก่ที่มีไข่นั่นแหละ
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้มิวเป็นมิวแนะนำเหมือนกันว่ามีเพื่อนทำฟาร์มไข่ปลูกไข่เอง
เดี๋ยวอันนั้น
<laughs> จริงมิวมิวพูดอย่างนี้
เหรอ พูดอย่างนี้เหรอ
เออ
ใช่
ไม่ได้
งงไงแบบโอ๊ยเรียงเรียบเรียงคำพูด
ไม่คือเลี้ยงไก่ไข่อะค่ะก็คือก็จะมีไก่เป็นของตัวเองแล้วก็ที่สามารถผลิตไข่
เออ อืม เออ
ไก่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพูดง่ายๆคือแทบจะไม่ค่อยได้แบบไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยน้อยมากค่ะก็จะมีไปตลาดบ้างยังไงก็ต้องแบบไงก็ต้องพึ่งประมงบ้างอะไรบ้าง
เออ
อย่างเช่นพวกแบบปลาก็ต้องแบบทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องของผักเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเราจะปลูกเองทำเองค่ะแล้วก็จะมีแบบปลูกพวกเอ่อมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปลูกใช่
อ่า เออ เพราะว่าสูตรเนี่ยคือแม่นางของแม่นางเลยก็คือเป็น local คนจันทร์เลยเป็น
ใช่ค่ะแม่เป็นคนจันท์
พื้นบ้านมากๆกินเลยได้ไหมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนดิ ให้น้องอิงแนะนำก่อนว่า
เอาแนะนำก่อนเออก็ได้ก็ได้โอ้ย
อาหารที่เตรียมมาวันนี้มีอะไรบ้าง
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็ ที่จะเป็น signature หลักๆเลยนะ ก็จะเป็นที่อยากจะแนะนำเลยก็จะเป็นตัวนี้
อ่ะ
อันนี้จะเป็นกะวานค่ะ
กวาน
ใช่จะเป็นกะวานจริงๆหลายๆคนไม่ค่อยรู้ว่ากะวานเนี่ยไว้ช่วยอะไรเนาะจริงๆอ่ะเป็นสมุนไพร
เออ
เราก็จะปลูกแค่ในแถบของภาคตะวันออกเท่านั้นนะคะก็จะมีอยู่ในของจันทบุรีแล้วก็ตราดอาจจะเป็นอยู่ในที่แบบแนวแบบราบสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาหารก็จะเป็นแบบแบบรสจัดเนาะเพราะว่าจะที่นี่ก็จะแม่เขาก็ทำน้ำพริกเองด้วย
อ่าอ่าอ่า
ทุกอย่างเลยนะจริงๆนะ
พริกแกงทั้งหมด
พริกแกงพริกแกงพริกแกงแม่เขาทำเองไม่มีเลย
พริกแกงทั้งหมด แล้วเพื่อนทำเป็นไหม
ให้ให้แม่ทำ
โอเคให้แม่ทำ
<laughs> ทุกวันนี้ก็ทำหลายอย่างแล้วไงเขาก็พยายามแบบคอยแบบสอนเรื่องสูตรอะไรเงี้ยให้เราเหมือนกัน
<laughs> อ่าโอเค
ก็จะมีเป็นอันนี้ค่ะก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรผัดเผ็ดกะวานหมูค่ะอันนี้คือจะเป็นสันคอหมูค่ะอร่อยเหมือนกัน
อันนี้อืม เออ อุ้ยแล้วอันนี้อะไรเนี่ยเนื้อปูแน่นมาก
อันนี้จะเป็นเอ่อเป็น signature ที่นี่เหมือนกันก็จะเป็นผัดพริกหนูปูก้อน
เออ เออ
ก็จริงๆมันคือกันเชียงเนาะแต่จริงๆเราจะเอาส่วนที่
อ่ะ กันเชียงที่แบบอย่างนี้ป่ะกันเชียงแบบนี้ใช่ป่ะหรือว่าแบบ
นู่นนู่นลงไปว่ายน้ำตรงนั้นไปลงทะเลเลยนะตรงนั้น
อ่ะพูดถึงเรื่องปูต่อครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกเอ่อไข่ปูค่ะ
อืม
ไข่ปูของเราก็จะเป็นแบบเน้นๆเลยต้องเป็นแบบไข่ปูจริงๆ
โอเค
ด้านนู้นนะครับเป็นห่อหมก
อ่ะ อืมนี้
ห่อหมกทะเลค่ะห่อหมกทะเลก็พริกแกงที่นี่อย่างที่บอกค่ะพริกแกงที่นี่สูตรเด็ดก้นครัวของที่นี่ก็คือจะเป็น signature เลยก็คือคุณแม่เขาจะทำน้ำพริกเองนะ
มาถึงนี่ครับหม้อไฟ
เออ
หม้อไฟ
อุ้ยอันเนี้ยอันนี้
หม้อไฟ นิวชอบเนาะเพราะ
ชอบ
มาหลายรอบก็ชอบกินอันเนี้ย
มากี่ทีก็กินอันนี้เออแต่อันอื่นนี่เมนูใหม่เออ
ต้มส้มปลาโฉมปลาโฉม
ต้มส้ม
ใช่ต้มส้มปลาโฉมงามจริงๆมันสามารถใส่อะไรก็ได้เนาะปลากระพงก็ได้ปลากระบอกก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดให้กินอร่อยนะต้องกินกับปลาโฉมงามปลาโฉมงามเนี่ยเป็นปลาเป็นปลาแบบปลาที่แบบ
เออ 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 ก้างมันไม่เยอะอ่ะ
คือแทบไม่มีเลย
ก้างมันไม่เยอะแล้วมันกินง่ายอ่ะ
คือเพราะมันเป็นตัวใหญ่มากคือปลาโฉมงามถ้าถ้าได้
เออ
search นะคะได้มีโอกาสเนาะ
นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้
แบบนี้ <laughs> แบบนี้ขึ้นขึ้นคน <laughs> ปลาโฉมงามคือจะเป็นตัวใหญ่ๆค่ะจะอยู่ในโซนที่แบบทะเลเป็นแบบทะเลน้ำลึกกันเนาะ
<laughs> ลำบากแล้วลำบากลำบากแล้ว
อืม
แล้วเนื้อเขาจะแน่นกว่าเป็นปลากระพงทั่วไปปลากระพงเนี่ยถ้าให้กินจริงๆอะไรหลายคนนะชอบกินปลากระพงเนาะแต่ว่าไม่ได้เอามาโชว์เพราะเราก็รู้สึกว่าเออทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ต้องทอดน้ำปลา เออ ทั่วไปเออ
อันนี้
ค่ะ
แล้วก็กะปิ
ดีกว่า
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้คือน่าสนใจมากข้าวสีดำครับทุกคน
อันนี้ ข้าวผัดหมึกน้ำดำเป็นเมนู creator เป็น signature ก็คือคิดเองเวลาเรากินปลาหมึกใช่ไหมเราจะกินแค่ตัวแต่เราไม่เคยเอาตัว
ออกเงี้ยเหรอ
น้ำหมึก
น้ำหมึกไม่ได้เอามาใช้แต่จริงๆอ่ะมันก็จะมีที่นี่ก็มี
เออเออ
signature เขาเรียกว่าต้มเออหมึกต้มน้ำดำเหมือนกัน
อ่าครับ
ใช่แล้วก็เอาตรงนั้นมาใช้
มีคำถามมีคำถามค่ะแล้วไอ้หมึกปกติแล้วเขาไม่เอาแล้วเขาก็ทิ้งเหรอ
อืม จริงๆอ่ะหลายๆที่เขาจะเอาออกแต่ที่นี่อ่ะเขาจะกินกันนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขาจะกินทำมาเป็นต้มๆก็จะมีประมาณนี้จะเป็นเมนู signature ของร้านนะคะ
มา เริ่มแล้วว่าตอนนี้หิว
ใช่
ทีนี้ก็
มากเลยอ่ะ
ถึงขั้นตอนการแล้วลืมบอกว่า
ด้วยหิว
อ่ะอ๋อลืมมีอันนั้นก่อนอ่ะพวกนั้นก่อนก็ได้อ่ะอ่ะ
โอ๊ย นี่ของฝากด้วย นี่ของฝากที่นี่นะครับก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ของฉุยเอง
ของร้านฉุย
ใช่ใช่ จะมีจะมีข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็เป็นข้าวหอมมะลิแล้วข้าวหอมมะลิส่งตรงมาจากสุรินทร์ค่ะ
ได้
อ่ะขั้นตอน
อาหารที่นี่ก็จะแบบว่าที่นี่เขาก็จะได้กินข้าวอร่อยก็คือข้าวจะเป็นแบบข้าวสุรินทร์ข้าวหอมมะลิข้าวนี่เลยดูใช่ใช่ใช่ค่ะ
เข้าจากทางนู้นเลย
โอเค
อ่ะเริ่มทีมมิวเริ่มจัดการเลย
เริ่มเถอะค่ะหนูหิวมากเลยค่ะพี่
เอาข้าวไหม
เอาข้าวก่อนได้ไหมอ่ะมันต้องกินกับข้าวใช่ไหม
เอาเอาจานมา
ฉันรู้เลยว่าทีมนี้ใครเป็นคนตามใจใครก่อนนะฉันงงมากเลยอะ
นิดนึงอ่ะอ่ะระหว่างรอพี่อัพตักข้าวให้อ่ะหนูอันนี้เมื่อกี้เขาเพิ่งทอดมาเลยยังร้อนๆอยู่เลย
<laughs>
นี่นะคะฟึบ กินแล้วปรากฏว่าร้อนยังโอ้อร่อยมากเลยยังอืม
คนบ้าหรือเล่นคนเดียว
เฮ้ยข้าวข้าวกินแล้วรู้สึกเหมือนได้ถึงความแบบสมุนไพรอ่ะกินแต่ข้าวเลยตอนนี้
อ่ะชิม อืมใช่
ใช่ไหมข้าวมันจะมีความแบบ
ข้าวผัดคือใส่ตะไคร้ไปด้วย
อืม
ใช่
มีกลิ่นสมุนไพร
เออกินแล้วรู้สึก
ทุกอย่าง
healthy มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมลองต้มต้มส้มก่อน
ต้มต้มอื้อหือ
ต้องส้มใช่เชิญเลย
พี่อัพจะต้องติดใจมันเนอะ
ใช่ ชอบมากนี่กินแบบ
นี่สั่งกลับบ้านมาสองถุง
ตอนแรกคาดหวังว่า น่าจะคำว่าต้มส้มน่าจะเหมือนต้มยำใช่ป่ะแต่มันไม่เหมือนนะ
อืม
ใช่ไม่เหมือนใช่
อืมอืม
มันเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งเลย
ใช่ใช่
อร่อย น้ำมันจะแบบมวลมันจะใหญ่กว่า
อืม
กว่าต้มทั่วไปคือมีความนัวกว่า รสชาติออกเปรี้ยวและหวานกลมๆอ่ะ
อืมกลมๆก่อน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแทงดีครับ
อืม
อันนี้ดี อ่าที่นี่นอกจากจะมีเป็นโซนอาหารตรงนี้รู้สึกว่ามีโซนที่เป็นการจัดเลี้ยงส่วนตัวด้วย
ใช่ค่ะจริงๆอะ target ของเราเนี่ยก็จะมีทุกแบบทุกวัยเนาะได้ทุกวัยทั้งเด็กด้วยเพราะเราจะมีโซนเด็กด้วยใช่ไหมคะ
อืม อืม
อ่าครับ
ใช่เป็นโซน kids อะไรอย่างเงี้ยโซนแบบ kid friendly ด้วยแล้วก็ที่เคยแบบรองรับมาเลยนะคะรองรับได้ถึงประมาณสี่ร้อยท่านสี่ร้อยท่านนี่
อืม โอ
อืม
คือแบบเต็ม max นะรวมทั้งแบบโซนริมแม่น้ำชั้นนอกชั้นในชั้นกลางนะแล้วก็ถึงข้างในกระเถิบมาเป็น
้ อ๋ออ๋อ
center ตรงนี้นะคะที่ทานอยู่ถ้าเกิดมาเย็นนะก็จะพาไปทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม คือถ้าถ้าไปข้างนอกตรงฝั่งนั้นนะคะบรรยากาศมันจะดีตอนกลางคืนเนาะแบบฟังเพลง
ใช่มันจะเย็นเย็น
ค่ะ
ก็ใครที่จะจะอ่ามาเลี้ยงเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับก็จองห้องได้
ใช่เป็นกลุ่มทัวร์ใช่ค่ะเราก็รับได้หมดเลย
ประชุมสัมมนาเล็ก
สัมมนาใช่ค่ะแล้วก็เคยมีรับงานแต่งด้วยนะรับเป็นแบบงานเป็นเอ่องานหมั้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
เล็กๆได้ อ
อ่า
ที่เคยรับมาเหมือนืกันบางคนเขาแบบเดี๋ยวนี้มินิมอลไงโอเค
ม ก็รับจัดเหมือนกันโอเค
ใช่รับจัดเหมือนกันค่ะใช่
โอเค
อันนี้ฝาก ฝากร้านนะครับว่าร้านอยู่ตรงไหน
อืม เออเออเออ
เออยังไง
ร้านนะคะถ้า search คำว่าร้านอาหารฉุยจันทบุรีก็ขึ้นค่ะหรือว่าร้านอาหารฉุยอาหารพื้นบ้านและซีฟู้ดจันทบุรีก็ขึ้นเหมือนกันค่ะถ้าเกิด
อืม
search มาคือเดี๋ยวนี้มัน track ง่ายเนาะ
อืม
หลายๆคนอะตาม
อืม
จี พี เอส เลยมาเลยอันนี้ก็คือถือว่าในตัวเมืองแล้วกันเนาะติดริมแม่น้ำจันทร์เลยจะใกล้กับศูนย์อัญมณีจันทบุรี
เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะยังไม่มีปิดเลยตอนนี้ <laughs> ช่วงนี้แล้วแต่ตามสถานการณ์เนาะถ้าเกิดช่วงนี้ก็คือตามปกติก็จะเปิด
กี่โมงอ่ะกี่โมงถึงกี่โมง
สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
อื มีช่องทางติดต่อไหมอะแฟนพงแฟนเพจอะไรเงี้ย
อืมต้องโทรโทรมาเช็คก่อน เบอร์
มีค่ะก็ก็ตามเพจได้เลยค่ะตามเอ่อ Facebook ก็ชื่อเดียวกันค่ะร้านอาหารฉุยร้านอาหารฉุยจันทบุรีค่ะ
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้
โอเคเดี๋ยวเราก็ถึงเวลาการกินแล้ว
ชุยชาย
วันนี้ก็ขอบ
กินแล้ว
ขอบคุณน้องอิงด้วยนะครับวันนี้อุตส่าห์ที่แบบ
ขอบคุณนะคะเพื่อนโอเคค่ะ
มา เลย
มา
โอเค
อ่ะกิน